ในเทศกาลสงกรานต์ทุกปีมีประเพณีจัดขบวนแห่อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ ไปประดิษฐานให้ประชาชนสรงน้ำสงกรานต์ที่ท้องสนามหลวง สำหรับปีนี้ ในโอกาสสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์200 ปี กรุงเทพมหานคร ร่วมกับกองทัพเรือจัดให้มีพิธียิ่งใหญ่กว่าทุกปีด้วยการจัดกระบวนพยุหยาตราน้อยทางชลมารค อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์จากท่าวาสุกรีสำเสน ไปขึ้นที่ท่าสะพานพุทธยอดฟ้าฝั่งธนบุรี ตอนเช้าวันจันทร์ที่ 12 เมษายน เมื่อเจ้าพนักงานอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ขึ้นประดิษฐานบนบัลลังก์บุษบกในเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชแล้ว กระบวนเรือทั้ง 47 ลำ ก็เคลื่อนออกจากท่าวาสุกรีล่องไปตามลำน้ำเจ้าพระยาสู่สะพานพุทธยอดฟ้า การที่เรียกว่ากระบวนพยุหยาตราน้อยเพราะตัดเรือออกจากกระบวนพยุหยาตราใหญ่4 ลำ ได้แก่เรือครุฑเถินเห็ด เรือครุฑเตร็ดไตรจักรเรือกรมวังและเรือแซงเจ็ด
สูงสิน สิ่ง อรช
กองทัพเรือได้จัดรูปกระบวนเรือสมัย โดยเฉพาะเรือพระที่นั่ง3 ลำ คือให้เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เป็นเรือนำ ตั้งพานพุ่มดอกไม้บนบัลลังก์บุษบก ตามด้วยเรืออนันตนาคราช ตั้งบัลลังก์บุษบกประดิษฐานพระพุทธสิหิงค์ และเรือพระที่นั่งลำสุดท้ายคือเรืออเนกชาติภุชงค์ ตั้งบุษบกเช่นกัน
สบงอาจอาม ภัย
กระบวนเรือพระที่นั่งถึงเชิงสะพานพุทธยอดฟ้าเวลา 9 นาฬิกาเศษ
เอ่ยพร้อมลัก
เมื่อเรืออนันตนาคราชเทียบท่าเชิงสะพานพุทธยอดฟ้าทางฝั่งธนบุรีแล้ว เจ้าพนักงานเชิญพระพุทธสิหิงค์ลงจากบุษบก อัญเชิญขึ้นประดิษฐานบนรถที่กรุงเทพมหานครจัดตกแต่งอย่างสวยงามท่ามกลางประชาชนที่มาชมพิธีสำคัญนี้อย่างเนืองแน่น จากสะพานพุทธยอดฟ้ากระบวนแห่พระพุทธสิหิงค์ มาถึงพระราชอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่วงเวียนใหญ่ กระบวนรถหยุดให้ประชาชนสรงน้ำพระพุทธสิหิงค์เป็นเวลา1 ชั่วโมง ต่อจากนั้นเคลื่อนกระบวนผ่านพระปฐมบรมราชานุสรณ์เชิงสะพานพุทธยอดฟ้าฝั่งพระนคร ไปยังศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร รถที่ร่วมกระบวนจำนวนประมาณ30 คัน ล้วนตกแต่งประดับประดาอย่างสวยงามจากฝีมือเขตต่างๆของกรุงเทพมหานคร เมื่อกระบวนถึงศาลาว่าการกรุงเทพมหานครแล้ว เจ้าพนักงานอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ประดิษฐานบนบุษบกซึ่งตั้งบนราชรถ กระบวนอิสริยยศอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์เคลื่อนผ่านป้อมมหากาฬสะพานผ่านฟ้าลีลาศ ไปตามถนนราชดำเนินกลางสู่ท้องสนามหลวงท่ามกลางประชาชนที่คอยชมอย่างล้นหลาม กระบวนอิสริยยศเดินเท้านี้จัดอย่างครบถ้วนตามโบราณราชประเพณี นำด้วยทหารม้าแต่งกายตามแบบทหารม้าโบราณจำนวนหนึ่งหมู่ ตามด้วยกระบวนทหารเดินเท้าแต่งกายตามแบบพลเดินเท้าโบราณถือศาสตราวุธครบครัน ต่อจากนั้นเป็นขบวนปี่กลองชนะและเครื่องสูงต่างๆ นำหน้าราชรถที่ประดิษฐานพระพุทธสิหิงค์ พลเรือเอกเทียมมกรานนท์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและเจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่ของกรุงเทพมหานครได้ร่วมในกระบวนด้วย เวลาประมาณ 16 นาฬิกากระบวนอิสริยยศเชิญพระพุทธสิหิงค์ถึงท้องสนามหลวง ขณะนั้นท้องฟ้าชุ่มฉ่ำด้วยสายฝนที่กระหน่ำลงมาอย่างหนัก แต่ประชาชนก็มิได้ท้อถอย ต่างรอคอยทยอยเข้าสรงน้ำองค์พระพุทธรูป ซึ่งประดิษฐานอยู่บนพระพลากลางท้องสนามหลวงมิได้ขาดสาย ในวันอังคารที่ 13 เมษายน อันเป็นวันสงกรานต์ ประชาชนที่ร่วมในการสรงน้ำพระพุทธสิหิงค์เพิ่มทวียิ่งขึ้นนับจำนวนหมื่นๆที่หลั่งไหลมาร่วมในการบำเพ็ญกุศลอันสำคัญยิ่ง ในโอกาสนั้นกรุงเทพมหานคร ได้อัญเชิญพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชมาประดิษฐานเพื่อให้ประชาชนสรงน้ำเป็นสิริมงคลแก่ตนเองต่อไป ระหว่างงานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์200 ปี รัฐบาลจัดให้มีนิทรรศการเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ขึ้นในสถานที่หลายแห่ง แห่งหนึ่งคือที่ศาลาเหรียญกษาปณ์ในพระบรมมหาราชวัง มีการแสดงเครื่องราชอิสริยาภรณ์และเครื่องราชอิสริยยศ ที่สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าแห่งพระบรมราชวงศ์จักรี พระราชทานแก่บรรดาผู้ทำคุณประโยชน์แก่บ้านเมือง ดังเช่นเครื่องราชอิสริยาภรณ์จักรีบรมราชวงศ์ และเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตระกูลนพรัตนราชวราภรณ์เป็นต้น นอกจากนั้น มีการแสดงเครื่องราชอิสริยยศที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้เป็นบำเหน็จและแสดงเครื่องหมายแห่งเกียรติยศของผู้ทำความดีความชอบแก่แผ่นดิน ในภาพนี้เป็นเครื่องราชอิสริยยศที่พระราชทานแก่พระบรมวงศานุวงศ์ตำแหน่งเจ้าทรงกรมขึ้นไป ส่วนราชการอื่นๆก็มีการจัดงานขึ้นเพื่อร่วมเฉลิมฉลองในการสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์200 ปี ดังเช่นงานวันเกษตรแห่งชาติซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดขึ้นณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนระหว่างวันที่ 3 ถึงวันที่ 9 เมษายน โดยในวันเริ่มงานได้กราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานในพิธีเปิด และประทับทอดพระเนตรขบวนแห่ประกอบด้วยริ้วขบวนเดินเท้าของกลุ่มเกษตรกรต่างๆเช่นยุวเกษตรกรนักศึกษาทางเกษตรจากสถาบันต่างๆและกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรเป็นต้น ติดตามด้วยขบวนแห่รถและอุปกรณ์เครื่องใช้ในเกษตรกรรมแผนใหม่ที่ผลิตขึ้นในประเทศไทย นอกจากนั้นยังมีรถจากบรรดาสถาบันการเกษตรของรัฐบาลและเอกชนเข้าร่วมในงานวันเกษตรแห่งชาติครั้งนี้ด้วย นอกจากขบวนแห่รถแล้วในงานวันเกษตรแห่งชาติที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ยังมีนิทรรศการและการแสดงต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมาย อีกงานหนึ่งซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเสด็จไปทรงเป็นประธานในพิธีเปิดคือนิทรรศการเรื่องการสื่อสารและการขนส่งซึ่งจัดขึ้นที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ในบริเวณท้องฟ้าจำลองเมื่อวันที่ 8 เมษายน 2525 นิทรรศการนี้มุ่งหมายเพื่อให้ความรู้แก่ประชาชนเกี่ยวกับเทคโนโลยีในการสื่อสารและการขนส่งในประเทศไทยทั้งในอดีตปัจจุบันและที่จะมีต่อไปในอนาคต ที่กระทรวงอุตสาหกรรมมีการร่วมสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปีด้วยการจัดนิทรรศการแสดงความก้าวหน้าทางด้านหัตถกรรมและอุตสาหกรรมที่สามารถประกอบการได้ในประเทศไทย ผลิตภัณฑ์ซึ่งชนะการประกวดของที่ระลึกในโอกาสสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปี ก็แสดงไว้ให้ชมด้วย เช่นเดียวกับผลงานแสดงความก้าวหน้าที่คนไทยสามารถทำได้ไม่น้อยหน้าต่างประเทศซึ่งกระทรวงอุตสาหกรรมและกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนำไปร่วมแสดงให้ชม ระหว่างวันที่ 15 ถึง 21 เมษายนที่สวนอัมพร มีการจัดนิทรรศการผลงานของส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจ ตั้งแต่อดีตกาลจนปัจจุบันสมัย อาทิการจัดการด้านแรงงานของไทย วิธีการลงโทษตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน วิวัฒนาการด้านไปรษณีย์ การเจาะน้ำบาดาลและแสดงเครื่องจักรกล และจำลองหมู่บ้านการศึกษาในภาคต่างๆของกรมสามัญศึกษา ระหว่างงานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปี นอกจากการแสดงของทางราชการแล้วยังมีกิจกรรมที่จัดขึ้นโดยเอกชนหลายอย่าง เป็นต้นว่าการแสดงสินค้านานาชาติซึ่งบริษัทโฮลอินวันจำกัดจัดขึ้นในบริเวณสนามกีฬาหัวหมากตั้งแต่วันที่ 4 เมษายนถึงวันที่ 4 พฤษภาคม ซึ่งพลตรีประมาณอดิเรกสารรองนายกรัฐมนตรีไปเป็นประธานในพิธีเปิดงาน กระทรวงศึกษาธิการส่วนราชการหนึ่งซึ่งร่วมด้วยอย่างใกล้ชิดในงานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปี เห็นว่าดนตรีไทยเป็นวัฒนธรรมแขนงหนึ่งซึ่งแสดงออกถึงเอกลักษณ์ของชาติ สมควรส่งเสริมฟื้นฟูให้เยาวชนรู้ซึ้งถึงคุณค่าให้เกิดความภาคภูมิใจ และช่วยกันรักษาให้ดำรงคงอยู่สืบไป จึงได้จัดงานขึ้นที่เวทีใหม่สวนอัมพรในวันที่ 20 และ 21 เมษายน ที่น่าสนใจคือการบรรเลงดนตรีไทยแบบมหาดุริยางค์มีผู้เล่นเป็นนักเรียนมัธยมจากโรงเรียนต่างๆสังกัดกรมสามัญศึกษาในส่วนกลางจำนวนประมาณ 400 คน นอกจากการบรรเลงดนตรีไทยแบบมหาดุริยางค์แล้ว ยังมีการแสดงที่สวยงามน่าดูของนักเรียนโรงเรียนต่างๆกว่า10ชุด มิใช่เฉพาะในช่วง200ปีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เท่านั้น ประวัติศาสตร์แห่งความเป็นไทยอันยั่งยืนยาวนานได้จารึกไว้ด้วยหยาดโลหิตอุทิศเป็นชาติพลีของเหล่าทหารหาญ ที่ช่วยธำรงคงอธิปไตยไว้ได้ตราบเท่าทุกวันนี้ ดังนั้นในโอกาสสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์200ปีกระทรวงกลาโหมจึงได้จัดนิทรรศการทางทหารขึ้นที่สนามเสือป่าข้างลานพระบรมรูปทรงม้า มีการแสดงวิวัฒนาการทางทหารตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันทั้ง3เหล่าทัพ เช่นกองทัพเรือมีการแสดงหุ่นจำลองของเรือพระที่นั่งและเรือรบที่ใช้ในปัจจุบัน กองทัพอากาศ มีให้ชมทั้งเครื่องบินสมัยก่อนและเครื่องบินจำลองแบบที่ใช้ในปัจจุบัน กองทัพบกนำอาวุธยุทโธปกรณ์เขี้ยวเล็บของกองทัพในปัจจุบันมาแสดง รวมทั้งอาวุธที่ไทยสร้างขึ้นใช้ได้เองด้วย มีการแสดงและการแข่งขันโดดร่มแบบดิ่งพสุธาอย่างน่าดูของทั้งสามเหล่าทัพ กีฬาเป็นยาวิเศษส่งเสริมเพิ่มพูนพลานามัยให้แก่เยาวชนของชาติให้แข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ กรมพละศึกษาได้ร่วมงานสมโภช200 ปีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ด้วยการจัดให้มีเทศกาลกีฬาขึ้นหลายอย่าง โดยเฉพาะในระหว่างเดือนเมษายน เช่นการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนอายุไม่เกิน 15 ปีระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนซึ่งจัดขึ้นที่สนามศุภชลาศัย เมื่อวันที่ 22 มีนาคมที่หอประชุมกรมประชาสัมพันธ์มีการแจกรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดเพลงไทยสากลสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์200 ปี ซึ่งจัดโดยคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์ อันมีพลโทชาญอังสุโชติประธานคณะอนุกรรมการไปเป็นประธาน นายกำจัดกีพานิชอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์